สวัสดีครับ ผมสัมพันธ์จากโรงกลึงมานิตย์ จักรกลครับ วันนี้พามาส่งแบบหล่อเสาเข็ม I12 นะครับ ความยาว 5 เมตร 10 เซนนะครับ เป็นลักษณะเรียงแนวขวาง 9 ต้นนะครับ ตัวนี้ใช้ได้งานกำแพงสำเร็จรูปนะครับ ตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูตัวแบบหล่อกันนะครับ วันนี้เรามาติดตั้งกันที่ขอนแก่นนะครับแผ่นปูนขอนกรีตขอนแก่นนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวเสาเข็ม I12 ความยาว5 เมตร 10 เซนนะครับ เรียงแนวขวาง 9 ต้นนะครับ ใช้ในงานกำแพงสำเร็จรูปนะครับ มีอะไรอะไรกันบ้างนะครับ เรามีตัวกั้นมาให้ทั้งหมดนะครับ30 อันนะครับ อยู่ในโต๊ะแล้วส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้ตัวกั้นแบบทรงสูงนะครับ แล้วก็แป๊บตัดลวดนะครับ ตัวน็อตสำรองนะครับ แล้วก็เหล็กไว้งัดเสาออกจากตัวแบบนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวลักษณะโต๊ะนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คล้ายๆโต๊ะ I15 ยาว 3 เมตรนะครับ เป็นเหมือนกันแค่ขนาดเล็กกว่านะครับ แต่ตัวนี้จะไม่มีลบเหลี่ยมนะครับ จะเป็นแบบว่าเป็นเปิดองศาเหลี่ยมอย่างนี้เลยนะครับ ใช้ตัวกั้นแบบทรงสูงนะครับ ตัวนี้ใช้ปูนประมาณ 0.51 คิวนะครับ ทำเสาได้ 9 ต้นนะครับ 9 รางนะครับ ความยาวก็เลื่อนอิสระได้ครับ เพราะตัวกั้นปรับได้อิสระอย่างนี้นะครับ อยากจะทำสั้นทำยาวแล้วแต่เลยนะครับ ตัวแบบยาว 5 เมตร 10 เซนนะครับ ด้านหน้านะครับ เสริมเดือยมาด้วยนะครับ เพื่อไว้งัดเสาออกจากแบบนะครับ โอเค ตัวลวดนะครับ จะร้อยลวด PCY 4 มิล 4 เส้นต่อต้นนะครับ ไม่ต้องใส่ปลอกก็ได้ครับ เพราะในงานกำแพงสำเร็จนะครับ ไม่ได้รับแรงมากนะครับ ในตัวแกนแต่ละแกนนะครับ ก็จะมีตัวมือจับนะครับ แล้วก็ตัวหูยกใช้กับรอกกับเครนได้นะครับ ตัวนี้ใช้น็อตจับหมดนะครับ ขีด 1 2 3 4 5 5 ระยะนะครับน็อตจับอย่างนี้นะครับ เป็นโบบล็อกน็อตแข็งนะครับ เบอร์ 24 นะครับ เปิดด้านข้างนะครับ เอาตัวเสาออกด้านข้างนะครับ ด้านล่างนะครับ ติดมอเตอร์เขย่ามา 2 ตัวนะครับ อย่างนี้นะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ เน้นแรงๆนะครับ ลูกค้านะครับ และเราก็ทำการปรับตั้งระดับโต๊ะให้นะครับ อย่างนี้นะครับ เป็นเหมือนที่ทำกันปกตินะครับ โอเค ตัวโต๊ะก็ ประมาณนี้นะครับ วันนี้ไม่เทรนนิ่งนะครับ เพราะว่าลูกค้าทำงานด้านคอนกรีตอัดแรงอยู่แล้วนะครับ เคยทำงานด้านนี้อยู่แล้วก็เลยขอเข้าใจในตัวเนื้องานนะครับ โอเค ลักษณะอีกด้านหนึ่งตัวนี้ใส่ฝาปิดไว้นะครับ ตัดลวดก็ตัดตามตำแหน่งนี้นะครับ นี่นะครับ เอาตัวแก๊สลวดเชื่อมแหย่เข้าไว้ตรงนี้ก็ตัดลวดได้แล้ว โอเค ประมาณนี้ครับผม แบบหล่อเสาเข็ม I12 นะครับ ความยาว 5 เมตร 10 เซนเรียงแนวขวาง 8 ต้นครับผมของมานิตย์ จักรกลนะครับ นี่ครับ ฝากกันด้วยครับสำหรับโรงกลึงมานิตย์ จักรกลนะครับ ท่านใดที่สนใจแบบหล่อคอนกรีตก็ฝากติดตามได้ใน Facebook YouTube Line แอดและก็ TikTok นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ